สวัสดีครับพบกับรายการทันเทนลงทุนทองครับบ่ายวันเสาร์ special ครับพบกับผมพีพีรพงศ์ครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสซิลิสครับแน่นอนครับทำหน้าที่เหมือนเดิมครับก็จะมาวิเคราะห์ในส่วนของภาพรวมราคาทองนะครับที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาและรวมไปถึงในส่วนของ ภาพรวมตลาดทองที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาเจาะให้ดูครับว่า week หน้าจะมีปัจจัยอะไรที่สำคัญต่อตลาดทองบ้างนะครับและรวมไปถึงในส่วนของทิศทางค่าเงินนะครับและทิศทางทองนะครับและจบสุดท้ายในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับเพื่อที่จะให้นักลงทุนนะครับมองเป็น guideline นะครับสำหรับวางแผนในการซื้อขายทองคำแท่งในสัปดาห์หน้านะครับคลิปนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผม record ในช่วงวันศุกร์ช่วงบ่ายนะครับผมฉะนั้นราคาที่ท่านเห็นในช่วงวันเสาร์เนี่ย อาจจะมีแตกต่างจากความเป็นจริงไปบ้างนะครับแต่ว่าใช้ดูได้นะครับผมเพราะว่า ภาพรวมสรุปผมสรุปให้เป็นภาพรวมใหญ่นะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เริ่มกันเลยนะครับผม ครับก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ในส่วนของภาพรวมรายสัปดาห์ของสัปดาห์หน้านะครับเรามาดูในส่วนของภาพรวมสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนนะครับว่าในส่วนของราคาทองมีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับเริ่มจากในส่วนของราคาทองคำในตลาดโลกครับเราจะพบว่าในส่วนของนะครับกราฟแท่งเทียนนะครับยังคงทยอยปรับร่วงลงอย่างต่อเนื่องนะครับและยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในเทรนขาลงนะครับผมนะฮะโดยระหว่างสัปดาห์ครับสามารถทำไฮสุดที่ 1,802 เหรียญครับส่วนต่ำสุดนะครับก็จะวิ่งอยู่ราวประมาณ 1,752 เหรียญหรือไม่หนำซ้ำอาจจะหลุดแล้วก็ได้นะครับตรงนี้ต้องบอกกันว่าผม record ในช่วงวันศุกร์นะครับผมนะฮะช่วงตอนเย็นๆครับฉะนั้นตอนหัวค่ำอาจจะหลุดตรง 1752 ลงไปแล้วก็ได้นะครับก็จะอยู่กรอบประมาณนี้ของภาพรวมสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มาดูในส่วนของราคาทองไทยกันบ้างครับตรงนี้เป็นในส่วนของราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทครับอันนี้ในส่วนของอ้างอิงนะครับราคาทองออสซิลิสครับตรงนี้นะครับเราจะพบว่าในส่วนของราคาทองนะครับ ยังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่า 30,000 ครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมนะล่าสุดก็อยู่ราวๆประมาณสัก 29,600 29,700 กว่าบาทนะครับสำหรับราคาทองคำในประเทศครับไม่รอช้าครับมาต่อกันในส่วนของปฏิทินเศรษฐกิจสัปดาห์หน้ากันครับว่าจะมีตัวเลขอะไรนะครับที่ส่งผลกระทบต่อตลาดเงินและตลาดทองบ้างนะครับเริ่มจากวันจันทร์ครับไม่มีตัวเลขที่สำคัญนะครับวันอังคารครับก็จะมีในส่วนของดัชนี PMI ภาคการบริการของสหรัฐครับช่วงเวลา 20:45 น.นะครับ มาต่อกันในส่วนของวันพุธครับวันพุธก็จะมีในส่วนของ ยอดขายนะครับสินค้าคงทนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของยอด ขายบ้านที่รอปิดการขายนะครับผมในช่วงเวลาทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มนะครับต่อกันที่วันพฤหัสครับผมวันพฤหัสนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเลข GDP สหรัฐครับเวลาทุ่มครึ่งนะครับผมและ ก็ต่อด้วยในส่วนของประชุมประจำปีของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดครับเรียกว่า Jackson Hole Symposium นะครับผมตรงนี้นะครับผมนะก็จะมีการประชุมตลอดทั้งวันนะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของค่าความเคลื่อนไหวของเงินเฟ้อนะครับทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับในช่วงวันที่ 25 นี้ค่อนข้างสำคัญนะครับผมนะฮะวันศุกร์ก็เช่นกันครับวันศุกร์ก็จะมีในส่วนของดัชนีรายจ่ายนะครับเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลครับช่วงเวลาทุ่มครึ่งครับผมและก็จะมีในส่วนของประชุมทั้งวันของ ประจำปีของทางธนาคารกลางสหรัฐด้วยนะครับวันที่ 25 26 นี้นะครับแล้วก็ต่อกันที่วันที่ 27 นะครับ นะฮะฉะนั้นจะบอกว่าวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 นี้นะครับผมนะเป็นวันที่มีความสำคัญต่อตลาดเงินและตลาดทองมากนะครับทองน่าจะผันผวนนะครับผมนะผันผวนรุนแรงด้วยนะครับเพราะว่าเป็นประชุมใหญ่ประจำปีของเฟดทีนี้เราก็จะมาโฟกัสกันว่าเฟดจะมีทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับทิศทางไหนนะครับที่จะมีการปรับขึ้นครั้งถัดไปเนี่ยในวันที่ 21 กันยายนนี้นะครับผมนะครับก็จะมาดูในส่วนของนี้แน่นอนครับผันผวนแน่นอนนะครับจับตาดูไว้เลยตั้งแต่วันพุธถึงวันเสาร์นะครับผมนะครับตลาดทองมีความ ผันผวนแน่นอนครับ ทีนี้นะครับในส่วนของตัวเลขคาดการณ์ของปฏิทินเศรษฐกิจเนี่ยยังไม่มีออกมานะครับเราจะมารอในส่วนของตัวเลขคาดการณ์อีกทีเนี่ย ในวันจันทร์นะครับซึ่งจะมีนักวิเคราะห์ของ Ausiris ครับก็จะมาวิเคราะห์ให้นะครับว่า มีคาดการณ์เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีผลกระทบเอฟเฟกต์ต่อทองอย่างไรนะครับจะมาสรุปให้อีกทีวันจันทร์อันนี้ให้ดูเป็นภาพคร่าวๆนะครับว่าอาทิตย์หน้ามีอะไรที่สำคัญบ้างที่จะต้องโฟกัสสรุปเลยก็คือนะครับตั้งแต่วันพุธถึงวันเสาร์นะครับค่อนข้างสำคัญมากนะฮะ mark ปฏิทินและแจ้งเตือนเอาไว้ให้ดีครับสำหรับใครที่รอซื้อทองรอขายทองนะครับมาต่อกันในส่วนของทิศทางค่าเงินกันบ้างครับทิศทางค่าเงินนะครับในช่วงสัปดาห์หน้าที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองนะครับมาเริ่มจากในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์กันก่อนครับหากเราดูในส่วนของนะครับ time frame ราย day นะครับผมนะเราจะเห็นว่าในส่วนของทิศทางนะครับของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับยังคงมีทิศทางที่จะปรับตัวแข็งค่าครับนะฮะแต่ก่อนที่เราจะมาเข้าใจว่าจะส่งผลกระทบต่อราคาทองอย่างไรนะครับก็จะให้ กรอบความคิดประมาณนี้นะครับว่าในส่วนของถ้าเกิดว่ากรณีที่ตัวสกุลเงินดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่านะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับทองจะปรับตัวร่วงนะครับนะในส่วนที่กรณีที่ตัวสกุลเงินดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่านั่นหมายความว่าทองจะขึ้นครับกราฟนี้นะครับแสดงการปรับตัวเป็นทิศทางขาขึ้นครับขึ้นในที่นี้นะครับหมายถึงทิศทางเงินสกุลเงินดอลลาร์มีโอกาสปรับตัวแข็งค่านะครับโอเคครับผมมาเริ่มจากในส่วนของการวิเคราะห์กันบ้างนะครับการวิเคราะห์นะครับเราจะพบว่านะครับหากเราใช้ indicator นะครับ ที่ผมถนัดใช้ก็เป็น Ichimoku Cloud เนาะนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟแท่งเทียนนะครับยังคงเคลื่อนไหว อยู่บนเหนือกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นนะครับหรือเรียกว่ากลุ่มก้อนเมฆอัพโคโมนะครับ Time Frame Day นะครับยังคงเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่ นะครับผมนั่นหมายความว่าโอกาสที่ตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับมีโอกาสแข็งค่าสูงมากกว่าอ่อนค่านั่นเองครับตราบใดที่กราฟแท่งเทียนนะครับยังไม่ทะลุกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นนี้ลงไปนะครับผมนะ ตัวสกุลเงินดอลลาร์จะปรับตัวไปทิศทางขาขึ้นก่อนนะครับและกลุ่มก้อนเมฆนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับผมถ้ารับอยู่เห็นไหมครับภาพรวมในอดีตก็จะนะ rebound กลับขึ้นไปทุกครั้งนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ปัจจุบันอยู่ที่ 107.688 ยังไม่หลุดแนวกลุ่มก้อนเมฆนะครับขาขึ้นนะครับผมนะฮะฉะนั้นนะครับ ผมก็จะ forecast อนุมานไว้ว่าน่าจะขยับขึ้นไปนะครับผมนะปรับตัวทิศทางแข็งค่าฉะนั้น แน่นอนนะครับว่านะครับราคาทองอาจจะมีการปรับตัวย่อนะครับผมถ้าดูในส่วนของนะครับแผนภาพดังกล่าวนี้นะครับผม เส้นสีฟ้าแทนอะไรครับเส้นสีฟ้าที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับแสดงถึง ช่วงเวลาที่ทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดครับ ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับเราจะพบว่านะครับทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดครับปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้แล้วเนี่ย4ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วง 15 มีนาคม 3 พฤษภาคม 15 มิถุนายนและก็ล่าสุดครับวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับถ้าเรามาดูในส่วนของสถิติความเคลื่อนไหวของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับแน่นอนนะครับว่านะครับ พฤติกรรมการเคลื่อนไหวของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับก่อนวันที่จะมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะภาพรวมกราฟแท่งเทียนครับจะทยอยปรับตัวแข็งค่าขึ้นทุกครั้งครับผมนะฮะแล้วก็พอถึงใกล้ๆวันที่จะมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ ถึงจะมี โอกาสที่จะปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับอ่อนค่าในที่นี้ก็คือปรับตัวร่วงลงมานั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งจะเล่น pattern แบบนี้ตลอดนะครับ นะถ้าเกิดว่าเราเอาข้อมูลชุดดังกล่าวที่ผ่านมา 4 ครั้งเนี่ยมาสรุปนะครับเราจะพบว่านะครับบทสรุปแล้วนะครับก่อนที่จะมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยตัวสกุลเงินดอลลาร์จะมีโอกาสปรับตัวแข็งค่านั่นหมายความว่าก่อนจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งถัดไปที่จะเกิดขึ้นวันที่21 กันยายนนี้นะครับ ตัวสกุลเงินดอลลาร์ จะมีโอกาสที่จะปรับตัวแข็งค่าเหมือนรอบที่ผ่านมาครับเห็นไหมครับล่าสุดอยู่ที่ 107.69 นะครับแน่นอนครับว่าก่อนที่จะมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยวันที่ 21 กันยายนน่าจะมีการขยับปรับตัวขึ้นไปเหมือนครั้งที่ผ่านมาครับผมฉะนั้นนะครับช่วงนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าทองจะขึ้นยากนะครับผมขึ้นก็จะเป็นในลักษณะที่ขึ้นเพื่อลงต่อนั่นเองนะครับผมเพราะว่ารูปแบบโมเดลนี้มันเป็นในลักษณะนี้นะครับแล้วก็นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับก็จะส่งผลให้ตัวสกุลเงินดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่า ทุกครั้งไปนะครับผมนะฮะฉะนั้นนะครับก็อนุมานได้ว่าสัปดาห์หน้านะครับ ถ้ากรณีที่เฟดนะครับ อิงในส่วนของข้อมูล Fundamental นะครับเฟดนะครับมี พูดแย้มๆไว้ว่า 21 กันยายนนี้อาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับผมนะฮะ ที่ระดับ 0.75 นะครับผม นะตรงนี้เองนะครับก็จะส่งผลให้ในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์น่าจะปรับตัวแข็งค่าต่อนะครับผมแต่ถ้าว่าบอกว่าเฟดบอกว่าอาจจะไม่ปรับตัวเยอะนะหรืออาจจะเต็มที่ก็แค่ 0.50 อะไรอย่างเงี้ยครับผมตรงนี้อาจจะส่งผลให้ตัวสกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมาบ้างแต่นั่นแหละครับอย่างที่บอกครับ อย่างไรเสียแล้วนะครับ ขึ้นดอกเบี้ยยังไงตัวสกุลเงิน ดอลลาร์ต้องขึ้นแน่นอนนะครับผมยังหนีไม่พ้นนะครับผมนะยังไงก็ต้องกลับมาเป็นขาขึ้นก่อนการประชุมวันที่ 21 กันยายนนี้นะครับผมฉะนั้นสัปดาห์หน้านะครับมีโอกาสที่ราคาทอง น่าจะยังไม่ค่อยฟื้นจาก 30,000 นะครับผมนะเว้นแต่ค่าเงินบาทบ้านเราจะมีความผันแปรหรือผันผวนนะครับผมนะฮะ นะครับเห็นไหมฮะกราฟแท่งเทียนยังอยู่บนเหนือกลุ่มก้อนเมฆเลยนะครับผม นะฮะ ทองจะปรับขึ้น 30,000 ได้ก็ต่อเมื่อมันหลุดกลุ่มก้อนเมฆเนี่ยลงไปเราถึงจะมีสิทธิ์เห็นนะครับผมฉะนั้นสรุปเลยตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับช่วงนี้ยังเอื้อให้ตัวทองนะครับ วิ่งในทิศทางขาลงนะครับส่วนทางกับในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับเพราะว่าทั้งสองคู่สกุลเงินเนี่ยนะครับ มีความแปร ความสัมพันธ์แบบแปรผกผันกันนะครับผม จบกันในส่วนของคู่สกุลเงินดอลลาร์นะครับมาต่อกันในส่วนของค่าเงินบาทกันบ้างครับ เงินบาทนะครับล่าสุดนะครับในช่วงวันศุกร์ที่ผม record นะครับเงินบาทยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในทิศทางที่ปรับตัวอ่อนค่านะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะครับ เราจะเห็นว่านะครับล่าสุดครับเงินบาทนะครับณวันศุกร์ช่วงเวลาบ่าย3นะครับจะอยู่ที่ rate ประมาณ 35.664 นะครับผมนะฮะก็อ่อนค่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะครับผมนะฮะก็วิ่งตามเงินดอลลาร์ด้วยแหละนะครับ ช่วงที่สกุลเงินดอลลาร์แข็งบาทก็อ่อนนะครับฉะนั้นนะครับราคาทองนะครับแม้ว่าจะมีการปรับตัวลงเรื่อยๆนะครับผมแต่เราจะเห็นว่าในส่วนของราคาทองคำแท่งในประเทศเนี่ย ปรับลงไม่เยอะนะครับผมก็ยังคงวิ่งอยู่ประมาณ 29,700 นะครับ600 กว่าไปปลายนะครับผม นะครับเหมือนกันครับเช่นเดียวกันครับในส่วนของเงินบาทครับ ตรงนี้วิธีจะต่างกับตัวของสกุลเงินดอลลาร์นะครับถ้ากราฟแท่งเทียนทะยานปรับตัวขึ้นอันนั้นหมายความว่าตัวสกุลเงินบาทอ่อนนะครับถ้ากราฟปรับตัวลงนะครับนั่นหมายความว่าตัวเงินบาทปรับตัวแข็งค่านะครับทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับผมเงินบาทนะครับเรายังเห็นว่านะครับ ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกลุ่มก้อนเมฆนะครับตอนนี้เรียกว่า sideway นะครับแล้วก็ยังคงไม่หลุดนะจากกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้น นะครับผมฉะนั้นนะครับโอกาสที่มันจะปรับตัวอ่อนค่าไปนะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงมากกว่านะครับผมนะรูปแบบวันศุกร์นี้นะครับก็ยังสวยอยู่นะครับผมนะพยายามจะปรับตัวขึ้นไปนะครับผม แน่นอนนะครับว่าอย่างไรเสียแล้วเนี่ยแม้ว่าเราจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในประเทศแต่ว่า เนื่องจากว่าอเมริกานะครับอย่างที่บอกครับเขาจะขึ้นดอกเบี้ยอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะฮะฉะนั้นแน่นอนครับยังย่อมส่งผลให้ตัวสกุลเงินบาทมีทิศทางอ่อนค่าต่อนะครับผม ดูได้จากอะไรนะครับดูได้จาก ช่วงเส้นสีฟ้านี่แหละครับช่วงที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยเห็นไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ละครั้งเนี่ยเงินบาทจะมีทิศทางอ่อนค่าตลอดครับผมเห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นรอบที่1รอบที่2รอบที่3รอบที่4และรอบที่5นี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะเล่นรูปแบบแพทเทิร์นเดิมนะครับผมก็น่าจะกลับตัวขึ้นไปอ่อนค่าเหมือนเดิม ฉะนั้นนะครับราคาทองนะครับก็ อย่างที่บอกครับลงแต่ก็ลงไม่แรงเพราะว่ามีค่าเงินบาทอุ้มเอาไว้นะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมก็ใครตั้งซื้อราคาทองก็บวกราคาทองเพิ่มเผื่อค่าเงินด้วยนะครับผมนะสรุปเลยค่าเงินบาทนะครับมีทิศทางปรับตัวอ่อนค่านะครับฉะนั้นแม้ราคาทองในสัปดาห์หน้าจะมีการปรับตัวลงเยอะๆก็ตามเราจะเห็นว่าในส่วนของราคาทองคำในประเทศเนี่ย จะไม่ค่อยปรับตัวลงเยอะมากนักนะครับผมแต่ว่าอาจจะส่งผลดีก็ได้นะสำหรับใครที่รอขายทองมีการซื้อเอาไว้บางส่วนแล้วนะครับผมก็ถ้าดีดขึ้นนิดหน่อยนะหรือทองมีโอกาสจังหวะ rebound นิดหนึ่งเนี่ยก็ อาจจะออกได้นะครับผม นะครับผมฉะนั้นขาซื้อทองช่วงนี้ลำบากหน่อยเพราะว่าซื้อที่ไรทองก็ลงนะครับเพราะเรายังอยู่ในเทรนขาลง นะครับ จบแล้วในส่วนของภาพรวมทิศทางสกุลเงินครับมาต่อกันที่ในส่วนของพระเอกของเรานะครับนั่นก็คือในส่วนของทองคำนั่นเองครับทองคำสัปดาห์หน้าจะมีทิศทางอย่างไรนะครับผมนะฮะทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของภาพรวมใหญ่กันก่อนนะว่าปัจจุบันครับราคาทองนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีรูปแบบเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับเอาให้เห็นภาพใหญ่ก่อนนะครับจะได้จินตนาการออกนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ time frame day นะครับผมนะ กราฟแท่งเทียนรายวันนั่นเองนะครับผมนะฮะตั้งแต่ต้นปี 2022 ครับเห็นไหมครับ ราคาทองนะครับมีการทะยานปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องครับและก็สิ้นสุดขาขึ้นนะครับในช่วงของหลัง การปะทุระหว่าง สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับซึ่งตอนนั้นมี ความพีคนะครับของเหตุการณ์ค่อนข้างสูงนะครับในช่วงของ ประมาณวันที่ 7 มีนาคมครับก็หนุนให้ในส่วนของราคาทองนะครับดีดทำไฮสูงสุดในรอบปีที่ 2,072 เหรียญนะครับหลังจากเหตุการณ์นะครับ ลดความรุนแรงลงมานะครับประกอบกับในส่วนของที่ทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับถึง 4 ครั้งที่ผ่านมาด้วยกันเนี่ยส่งผลให้ตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับปรับตัวนะครับในทิศทางขาลงนะครับหลังจาก ผ่านช่วงประมาณกลางเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็ยาวลงมาเลยนะครับเราจะเห็นว่ายังในส่วนของกราฟแท่งเทียนนะครับ ก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ใต้กลุ่มก้อนเมฆณปัจจุบันนี้นะครับผมเห็นไหมฮะมันหลุดเทรนขาขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณนะครับต้นเดือนเมษายนเห็นไหมครับหลังจากนั้นกราฟแท่งเทียนครับยังคงเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆฉะนั้นนะครับ ฝั่งที่ได้เปรียบตลาดเนาะถ้าพูดถึงมุมใหญ่ๆก็คือเป็นฝั่ง sell นะครับ ซื้อขายแล้วก็ค่อยมาซื้ออันนี้พูดถึงในแง่ของคนที่เทรดทองนะครับผมนะครับ หรือคนที่มีทองบางส่วนแล้วทยอยขายแล้วก็ไปรอซื้อในส่วนของราคาทองต่ำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นในลักษณะความหมายนี้นะครับ นะฝั่ง sell เคลื่อนไหวบนเหนือกลุ่มก้อนเมฆ คุโมะเราเล่น buy เห็นไหมครับเราจะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงต้นมกราครับ จนถึง มีนาเมษานะครับย่อ buy ย่อปลายนะครับได้เปรียบตลาดตลอดนะครับ พอมันมุดลงกลุ่มก้อนเมฆหลุดกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เองนะครับการเล่นฝั่ง sell นะครับย่อมได้เปรียบตลาดนะครับผมนะเพราะว่าขายนะครับราคาก็ย่อขายเสร็จก็ย่อนะครับราคาต่ำลงไปเรื่อยๆทำ new low ไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะ และล่าสุดก็มีการทำ new low ในช่วงวันที่ 21 กันกรกฎาคมนะครับผมนะฮะ ล่าสุดครับล่าสุดมาต่อกันที่ภาพรวมล่าสุด อยู่ตรงนี้เลยครับ 1,752 นะครับ ยังคงถือว่านะครับใน time frame day นะครับ อิชิโมกุคลาว กราฟแท่งเทียนยังไม่ทะลุกลุ่มก้อนเมฆขาลงเลยนะครับฉะนั้น ช่วงนี้ยังมองขาลงสัปดาห์หน้าก็ยังมองขาลงนะครับอาจจะมีการ rebound ขึ้นมาบ้างแหละนะครับแต่นะครับจะเป็นในลักษณะการ rebound เพื่อปรับตัวลงนะครับตราบใดที่เขายังไม่สามารถเบรกกลุ่มก้อนเมฆนี้ขึ้นไปได้นะครับ มันถึงจะเป็นขาขึ้นนะครับการที่จะเบรกกลุ่มก้อนเมฆขึ้นไปได้เนี่ยเขาต้องเบรกโซนประมาณ 1,785 เหรียญเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ โอกาสมองขึ้นและได้เปรียบตลาดเนี่ยมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับฝั่ง buy จะเก็งกำไรได้ง่ายขึ้นนะครับแต่นะครับ ถ้าเกิดว่าวันเสาร์นะครับวันศุกร์ เนี่ยที่ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทองหลุด 1,752 ลงมานะครับสัปดาห์หน้าทรงยาวเลยครับผมนะฮะเราก็จะไปวิ่งอยู่ในกรอบล่างนะครับผมนะฮะ ครับ 1,752 ว่ากันอีกทีที่ประมาณ 1,735 1,724 นะครับเป้าหมายนะครับผม นะฮะ นี่ขยับให้ดูนะครับผมนะฮะ นะจะกลับมาเป็นวิ่งแบบนี้หรือเปล่านะครับ วันศุกร์นะครับศุกร์นี่แหละอาจจะเป็นตัววัดเลยว่า กราฟแท่งเทียนนะครับ จะยืนเหนือ 1,752 เหรียญได้ไหมหรือหลุดลงไปนะครับถ้าหลุดลงไปนะครับสัปดาห์หน้าครับเราก็จะวิ่งวนเวียนอยู่ตรงนี้ครับบริเวณ ใต้กลุ่มก้อนเมฆเหมือนเดิมครับ <laughs> นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ นะฮะ ถ้าสัปดาห์หน้าถ้าวันศุกร์ที่ผ่านมาครับทองยืนเหนือ 1752 อยู่นะครับผมแล้วขึ้นไปประมาณ 1765 1772 เราก็จะคง เล่นไซด์เวย์อยู่ในกรอบเนี้ยจนกว่าจะรอเขา 1785 ทะลุขึ้นไปถึงจะเป็นขาขึ้นได้นะครับ อันนี้อ้างอิงมาจากนะครับ Indicator Ichimoku Cloud นะครับในส่วนของราคาไทยบาทตรงนี้นะครับผมก็คำนวณให้แล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าเรทที่ผมคำนวณเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 35.72 นะครับเป็นเงินบาทในช่วงของวันศุกร์ช่วงบ่ายเนาะนะครับฉะนั้นนะครับวันเสาร์หรือวันศุกร์กลางคืนเงินบาทอาจจะวิ่งไปตอนไหนตอนไหนก็ไม่รู้แล้วนะครับผมหรือสัปดาห์หน้านะครับถ้าเกิดว่ามันยังคงเคลื่อนไหวอยู่บริเวณนี้นะครับเงินบาทอยู่ที่ประมาณ 35.72 นะครับราคาพวกนี้ก็ยังคงอ้างอิงได้อยู่นะครับผมนะสัปดาห์หน้า นะครับถ้าปรับบวกอ่อนค่าขึ้นมาท่านผู้ฟังก็ไปบวกกันเองครับอาจจะบวกเผื่อประมาณบวก50บวก100นะครับผมนะฮะ ถ้าเกิดมันปรับตัวแข็งค่าต่ำกว่า 35.72 ครับอาจจะลบ50นะครับหรือลบ100นะครับก็เผื่อไว้ ที่แน่ๆก็คือให้ดูในส่วนของราคาทองคำในตลาดโลกเป็นหลักนะครับณช่วงนั้นค่าเงินมันจะเป็นอย่างไรก็ นั่นแหละฮะก็ต้องซื้อแล้วล่ะฮะถ้าเกิดมันลงมาขนาดนั้นนะครับ แนวรับนะครับก็นะครับ1752เนาะเป็นแนวรับของ รายสัปดาห์หน้านะครับถ้าเกิดว่าวันศุกร์นะยังรับอยู่นะที่ 1,752 นะครับผมนะอันนี้จะถือว่าเป็นแนวรับใหญ่นะครับผมนะครับเราก็จะมองกันไปในกรอบที่ประมาณ 1,765 1,772 ราคาไทยอยู่ที่ประมาณ 29,862 ถึง 29,980 ตรงนี้นะครับผม 1772 เบรกขึ้นไปได้นะครับผม 1785 นะครับให้เป็นต้านสุดท้ายแล้วกันเนาะที่ประมาณ 30,100 ถึง 200 กว่าบาทครับที่ 1785 นะครับ ฉะนั้นแนวต้านนะครับของสัปดาห์หน้าให้ประมาณนี้ก่อนนะครับเบรก1785 ได้นะครับเราถึงจะมองเป็นขาขึ้นนะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าเป็นขาขึ้นนะครับ 1,802 1,807 เหรียญก็น่าจะมาครับราคาไทยนั้นอยู่ราวประมาณ 34,810 35,570 บาทนะครับอาจจะบวกลบ 50 ลบ 100นะครับแล้วแต่ค่าเงินณช่วงนั้น นะครับ เบรก 1,877 1,807 เหรียญ 1,816 เหรียญราคาไทยอยู่ที่ 30,720 บาท นะครับ 1,840 เหรียญ 31,100 นะครับ ผมว่ายังหรอกครับ เอาในส่วนของ 1,802 เหรียญ 1,807 เหรียญหรือ 1,785 เหรียญเอาตรงนี้ให้ผ่านก่อนเนาะนะครับ ขาบวกเราถึงจะมองว่าบวกต่อนะครับ นะฮะแนวรับนะครับที่เดิมครับ 1,752 ไม่หลุดก็ย่อซื้อได้นะครับเก็งกำไรระยะสั้นนะต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าเราอยู่ในเทรนขาลง สำหรับใครที่ คาดคะเนว่าหลุดแน่ๆเลย 1,752 เหรียญนะครับเราไปรอดักซื้อที่ 1735 นะครับราคาไทยอยู่ที่ประมาณ 29,400 บาทนะครับหรือ 1724 อยู่ที่ 29,200 บาทนะครับตรงนี้จะให้เป็นโซนแนวรับหลัก ที่น่าจะไปรับนะครับหากกรณีหลุด 1,752 เหรียญในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ โอเคนะฉะนั้นกรอบการลงทุนประมาณนี้นะครับสรุปเลยนะครับ ภาพรวมทางเทคนิคนะครับยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับจะกลับเป็นขาขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ กราฟแท่งเทียนครับทะลุ 1,785 เหรียญขึ้นไปครับฝั่งย่อบายถึงจะได้เปรียบตลาดนะครับฉะนั้นย่อเข้าไปย่อซื้อได้เลยนะครับแต่หากที่ในช่วงวันศุกร์นะครับ 1765 1772 1785 ก็ยังเบรกไม่ผ่านเนี่ยนะครับขาลงก็คงยังได้เปรียบอยู่นะครับผม สิ่งที่เราจะเล่นต่อนั่นก็คงเป็น พุ่งมาแรงๆก็คงขายแล้วก็มาซื้อต่ำ เพราะว่าภาพรวมยังคงเป็นขาลงเนาะสรุปแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับการวิเคราะห์ภาพรวมรายสัปดาห์ที่จะเกิดขึ้นสัปดาห์หน้าก็ให้กรอบประมาณนี้นะครับ เราก็จะมีแนวรับที่ต้องโฟกัสครับ 1,752 กับ 1,785 นะครับ หลุด 1752 ครับไหลต่อครับ 17เบรก1785 ขึ้นไปได้มองขาขึ้นกลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งนะครับสรุปประมาณนี้นะครับ หากใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับและคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อทิศทางการลงทุนของท่านผู้ฟังครับช่วยกดไลค์ นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้นักวิเคราะห์ด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือข้อซักถามนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือต้องการเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งออสซิลิสครับก็แจ้งเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ Ausiris สแกนเลยครับ